ครับผมมาตรวจเช็คซ่อม ตู้เย็น มิตซูกันนะครับผมอาการ เย็น ไม่ตัดนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องมาดูกันเลยครับ ต้องดูเทอร์โมสตัทนะครับผม ว่ามันเกิดจากเทอร์โมสตัทหรือเปล่าเราก็ต้อง รื้อออกดูนะครับ น้ำเย็นเป็นก้อนนะครับ ครับผม มีน็อตด้านบนสองตัวนะครับผม แล้วก็ด้านข้างนะครับ ผมหลังจากขันน็อตออกก็เอาออกเลยนะครับ
โอ้ถอดไฟก่อนบ่
ครับผมถอดตัวนี้ออกมาเช็คเลยนะครับเทอร์โมสตัทนะครับผม ถอดปลั๊กไฟออกก่อนนะครับ ครับผมถอดออกแล้วนะครับ นี่ออกด้วยนะครับ ใช้ควงแบนนะครับผม ออกแล้วนะครับ ออกแล้วนะครับก็มาเช็คกันเลย ครับผมตัวนี้จะเป็นสาย ดินนะครับผมเอาออกเลยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นพลาสติกครอบนะครับผม คือสรุปว่าตัวนี้เสียนะครับผม เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ครับผม ตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้วนะครับผม วิธีใส่ก็ไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เราก็สลักออก ดึงสลักตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไป เหมือนกับที่ผมใส่นี่นะครับผม แล้วก็ประกอบเลยนะครับ เข้าไม่โดนไม่ถูกล็อกมันก็ ไม่ตัดเหมือนกันนะครับผม ครับผมเสียบปลั๊กแล้วลองกันเลยนะครับผม รอสักครู่นะครับผม ความเย็นเริ่มมาแล้วนะครับ จะตัดไม่ตัดต้องคอยดูนะครับผม หลังจากเปลี่ยนเทอร์โมสตันใหม่ โอเคนะครับผม ฝากกดติดตามฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่างแหวงหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ